ไปเที่ยวตู้ปลาดีกว่าชวนได้ไหม ดูหนังด้วยกันสาด
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณ 7:42 นาทีนะคะ วันนี้เรามีนัดถ่ายวิชา GE ตระหนักรู้นะคะ แล้วก็จะ ตอน 9 โมงเราจะไปขึ้น EV ที่ ตลาดน้อยกัน แต่ว่า เมื่อกี้ทักหาเพื่อนแล้วคือเพื่อนไม่ตื่นเราก็จะไปแปรงฟันแล้วก็อาบน้ำรอนะคะ ก็เลยจ้า นี่ก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าไม่ได้แต่งหน้า เราก็จะมา กินขนมปังกันตอนเช้าเพราะเราหิวข้าว นี่เรามีขนมปังแล้วก็นมในตู้เย็น คือแบบว่าเราจะต้องไปถ่าย GE สุขภาพนะคะ เพราะว่า ถ้าไม่ถ่ายตอนนี้ก็ไม่น่าจะได้ถ่าย แต่ว่าแบบมันเป็นช่วงที่พายุเข้าพอดีก็อาจจะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ <coughs> ก็อาจจะแบบมีฝนลินๆนิดนึง คือถ้าแบบฝนลินหนักๆก็อาจจะไม่ได้ถ่าย นี่นะคะแล้วก็มาอยู่ที่ตลาดน้อยกันแล้ว
วันนี้เรามาออกทริป
กำลังรอน้ำส้มอยู่ น้ำดินกินอะไร
มะม่วงปั่นค่ะ
Mango
น่ากินมากปามี่อ่ะ
ฉันกินชาเขียวที่รัก เพราะว่าฉันกินอย่างอื่นไม่ได้ตอนเช้า ต้องนอกจากชาเขียว
ร้านมอมีเรากินร้านฟุตตี้บาร์นะคะ ร้านนี้อร่อยมาก ร้านนั้นก็อร่อย เป็นนมสดแบบดีๆเราจะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะไปออกทริป ถ่ายงานกันนะคะ อยู่ที่ไหนนะมอเก่าใช่ปะ
รอน้ำส้มคั้น
ใช่ปะถ่ายมอเก่าใช่ปะ
ใช่ถ่ายมอเก่า
เดี๋ยวเราจะไปดูเบื้องหลังกันนะคะว่า จะออกมาเป็นยังไง ตอนเนี้ยเราได้ชา
เย่
เย่
เขียวมาแล้วแต่ว่ายัง
เดี๋ยวเราจะ
เราจะไปดูเบื้องหลัง
ไม่ได้กินข้าวเลย ไปดูกันเลยค่ะ
ถูก ว่าจะเป็นยังไง
กลับมาถึงจะกินข้าวนะคะทุกคน
วันนี้แบบมีหลายกิจกรรมให้ทุกคนดูมาก ก็เดี๋ยวเรา อันนี้เสร็จใช่ไหม เราก็จะกลับมาแล้วมากินข้าวแล้วก็ไปซื้อเค้กให้วุ้นเส้น แล้วก็
เออมีวันนี้มีภาร่
ใช
กิจ
วันนี้มีภารกิจ เพราะว่าวันนี้เราจะเซอร์ไพรส์วันเกิดวุ้นเส้นนะคะทุกคน วันนี้วันเกิดวุ้นเส้น แบบเป็นอะไรใหม่ๆ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ บาย นี่เราอยู่ในรถ EV กันแล้วนะคะทุกคน
กินยากันยัง
เราอยู่บนรถ EV แล้วนะคะทุกคน
ฉันกินยาแล้ว
เย้ เดี๋ยวเราจะไปมอเก่ากัน
แต่ให้ยืนเฉยๆเมานะ
นี่ไงนั่ง
ใครอ่ะ
แต่กินมาเม็ดหนึ่ง
ไม่มาหรอกมั้งค่ะเรามาอยู่ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติกันแล้วนะคะทุกคนเราก็ คือนั่ง EV มาถึงแล้ว แล้วก็อยู่ในเฉลิมพระเกียรติ ตอนนี้กำลัง เซตฉากอยู่ ไป ก็เดี๋ยวจะไปดูบรรยากาศการถ่ายกันนะคะทุกคนเจอกันจ้า ผู้กำกับหญิง
ไม่แต่อันนี้อยู่ไกลอีกนิดนึงนะตอนเดิน
ตอนนี้นะคะเราก็ถ่ายงานกันเสร็จแล้วนะทุกคนเรากำลังจะกลับมอใหม่กัน โดยขึ้น EV เหมือนเดิม กลับมอใหม่ ตาม กับน้ำดินเหมือนเดิม
น่ารัก
น้องน่ารักน้อง
เป็นผู้หญิงดอกไม้สันเลอะ
<laughs>
เอ๊ะอยากปักอะ ตุ้มหูกับดอกไม้อันไหนจะใหญ่กว่ากัน
กูว่าต้มหูนะ เลิศสวย อยู่กับพี่นิกค่ะ เออ นี่นะคะ เราลงมาจาก EV แล้วเรามากินข้าวกันที่ตลาดน้อย กินลาบหมูกับ ต้มยำ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านเค้กกันแล้วนะคะทุกคน
เออกินของราคาไม่ได้
ดูดิ น่ากินมาก กำลังจะเลือกเค้กให้วุ้นเส้นนะวุ้นเส้นวุ้นเส้นคือคนไหน
แต่ว่าอันนี้มันจะ
วุ้นเส้นชอบเค้กนมสดลูกตาลเพราะว่าน้องวุ้นเส้นบอกมาใช่ไหม
ใช่
น่ากินทุกอันเลย แล้วก็มีแบบ อันนี้ด้วยเป็นแบบว่าแค่ เราก็ได้เค้กแล้วใช่ไหม พูดท้องฟ้าสวยมาก
สวยจริง
เนาะ
แต่ร้อนมาก
เรากำลังจะ รอเพื่อน
แต่ร้อนมาก
ร้อนมาก ได้เค้กแล้ว
ไม่มีไฟแชร์
เฮ้ยเขาแถมเทียนเหรอ
ซื้อ
เอาเหรอ
ซื้อสิใครจะมาแถม
เท่าไหร่
20
โอ้โหอีโฟให้คนอื่นถือได้ไหม โอ้ดูดีๆ
ไฟแช็กล่ะ
ไม่มีอ่ะ
ทุกคนก็เป็นเวลาประมาณ 6:40นะคะ เรากำลังจะ ตอนนี้เรากำลังขึ้นรถเราขึ้นรถโดยสารมา ตอนนี้เราอยู่ที่ แค่ทำ <laughs> อาจจะไม่เห็นเป็นตึกมนุษย์นะคะ เรามาเข้าสมูนะคะทุกคนมา ออกกำลังกายฟิตหุ่น <laughs> มาซ้อมสันทนาการนะคะ ก็ตอนแรกคิดว่าแบบจะไม่มีรถโดยสาร แล้วก็เลยแบบ ลองนั่งดูสักพัก แต่ว่ามันมีไงก็เลย มาเลย
เราจะไปไหนกัน
กำลังจะ ไปเซอร์ไพรส์เพื่อนกันนะคะทุกคน
อยู่ไหน
เครียดมาก
มันอยู่ไหนนะ
อีเต้เครียดมาก
เอ้าอีลูกหมาล่าอีสานกูอยู่ร้านหมาล่าค่ะโอ้มันไปแล้วมันอยู่นู่นนั่นไงมึงข้างเลย อ๋อก็กูไม่รู้
กูบอกแล้วมันจะเดินมาทางนี้
มึงเห็นมันไหม
กูไม่เห็นแต่กูรู้ว่ามันจะเดินมาทางนี้ ใช่ไหม
ไม่ก็คือ แบบ
Happy birthday นะวิซี่
เออนั่นแหละ
จุดใส่หัวอีแคท
มึง มันเข้าเดินไปยัง
ไม่รู้กูไม่กล้ามอง
ถอยถอยดู
อุ้ยน้ำลินเดินเข้าไปแล้วน้ำลินเดินเข้าไปแล้ว
เดินเข้าไปแล้วเราออกไปปะ
ไปเปล่าไป อย่าแล่นลมเดี๋ยวล่ะ
ก็ขับไปสิ
ให้ขับไป ให้มัน
ไปเดินไปด้วยกัน เดินเลยเดินเลย Happy birthday to you. Happy birthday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  to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. รู้ไหม เฮียกูวิ่งหลบ 10-20 รอบอ่ะ วุ้นเส้นกูวิ่งหลบตรงนั้นแล้วกูวิ่งไปร้านน้ำมา
แล้วก็
สะพายอย่างนี้ครับ
ไม่ตอนที่
วุ้นเส้นกิน
ฉันมี iPhone 16 Pro Max มาเซอร์ไพรส์แกนะ
ไม่ตอนที่
กี่เทราไบต์กี่
ฉันเห็นอีสองคนนี้ขับรถมาคือกูก็เฮ้ยทำไมผู้ชายหน้าคุ้น
เฮ้ยอีปามี่
อียีน
คิดในใจแล้วไอ้นี่โป๊ะมากแล้วก็ไม่พูดด้วยว่าจะมา
ไม่ฉันถามนางก่อนแล้วว่าอยู่ไหน
มันบอกว่ามันนอนนี่
เฮ้ยแล้วอีโฟเสลอถามมาก
อีหมอแทงก็เร็วมาก หน้ากู ขอบคุณทุกคนนะ
โอเคมีความสุขอ่ะกินโชว์สักหนึ่งคำ
ไหนที่กิน
อาหารมาจะกินเฉยๆนี่แค่ไหน
เอาเหรอมากินด้วยกันสิมา
ว้าว
กินคนเดียวเลย
กินคนเดียว
มีให้
นะคะทุกคนแล้วก็กลับมาจากเซอร์ไพรส์เพื่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วเราก็กำลังจะนอนแล้วนะคะ คือ วันนี้คือ vlog 7 วันเยอะแล้วแล้วก็เลยทำ vlog one day บ้าง vlog 7 วันของเรามันก็แบบ ไม่ได้ดีอะทุกคนก็ วันนี้ก็เลยทำ1 วันว่าเราทำอะไรบ้าง วันนี้กิจกรรมค่อนข้างที่จะแบบแน่นมากๆ <laughs> คือแบบวิ่งจนแบบ คือตอนนี้รู้สึกแบบเจ็บคอมาก คือไม่สบาย เดี๋ยวก็จะไปเซเว่นแล้วก็ไปซื้อยามากิน vlog one day ของเราก็มีประมาณนี้นะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบายนอนเร็ว